ตอนนี้พื้นที่ลุ่มต่ำในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชยังต้องเผชิญกับภาวะน้ำท่วมสูงหลังจากที่ฝนตกหนักติดต่อกัน 2-3 วันนะคะคุณสนธยาแก้วขำรายงานสดมาจากเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชคุณสนธยาคะ
ครับคุณจิระชาตาครับพื้นที่ลุ่มต่ำรับน้ำของอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งหมู่บ้านรอบนอกรวมถึงพื้นที่เศรษฐกิจชั้นในในเขตเทศบาลได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมในครั้งนี้เป็นวงกว้างโดยประชาชนผู้ประสบภัยบอกว่ากระแสน้ำไหลมาอย่างรวดเร็วทำให้แทบจะไม่ทันตั้งตัวยกเข้าของขึ้นสู่ที่สูงครับ น้ำจากคลองบ้านนาป่าตำบลชัยบนตรีอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชยังคงไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนหมู่ที่ 5 ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำบ้านบางหลังกลายเป็นทางน้ำไหลผ่าน เข้าท่วมสูงตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับอย่างเช่นบ้านของนางประภาจุนเกตหญิงสาวสูงอายุน้ำได้ไหลเข้าท่วมสูงตั้งแต่เมื่อวานนี้เธอบอกว่าแม้ในหมู่บ้านจะเกิดน้ำท่วมบ่อยครั้งเพราะอยู่ติดริมคลองแต่เกือบทุกครั้งสามารถขนย้ายเข้าของได้ทันเนื่องจากปริมาณน้ำในคลองจะค่อยๆเพิ่มขึ้นแต่ในปีนี้ฝนตกหนักนานติดต่อแค่ 2-3 วันบวกกับน้ำป่าที่ไหลมาสมทบทำให้น้ำไหลเข้าท่วมอย่างรวดเร็วจนเก็บเข้าของแทบไม่ทันและวันนี้ก็เป็นวันแรกที่จะเดินฝ่ากระแสน้ำออกไปซื้อหาอาหารครับ
เพื่อน้ำแบบว่าเฮ้น้ำเทโน่นก็ไม่มีอะไรก็ไม่เดินในบ้านนู้นเต็มไม่จ้าต้มเดียวว่าเข้าเลยนู่นยายล้างว่าลุงนี่
ค่ะ ใหญ่ว่าปีนี้มาไม่เหมือนปีอื่นใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนอื่น ยายแค่เลี้ยงมาร่างยายไม่คุยนั่นเดียวลูกที่ ไม่มีได้นั่นไม่มีได้ไว้ไปไหนเลยยาย นั่งนอนอยู่ตรงนั้น
เอ็นว่าปีหือนั้นถ้าน้ำในคลองก็มันจะเริ่มเพิ่มขึ้นทีไรใจ
เพิ่มขึ้นที่หลายฮิตเราได้รู้เลยนี่เราไม่รู้มันมาไม่รู้เลย
ที่ว่าน้ำ
ขณะที่ถนนทางเข้าหมู่บ้านอีกหลายหมู่บ้านในตำบลชัยมนตรีแม้ระดับน้ำที่ไหลเข้าท่วมจะลดลงบ้างแล้วแต่ชาวบ้านก็ยังไม่ไว้วางใจเพราะบางจุดน้ำเดิมยังระบายไม่หมดอีกทั้งฝนที่ยังโปรยปลายลงมาทำให้ชาวบ้านไม่ไว้วางใจจึงยังไม่ขนของลงจากที่สูง ส่วนร้านอาหารพื้นบ้านชื่อดังในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชต้องใช้เครื่องออกซิเจนดูแลปลาน้ำจืดหลายชนิดเพื่อประวิงเวลารอร้านอาหารกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง ทางพนักงานบอกว่าทางร้านได้เตรียมวัตถุดิบอาหารหลากหลายอย่างโดยเฉพาะเมนูปลาน้ำจืดหลายชนิดรวมถึงเพิ่มจำนวนพนักงานไว้คอยบริการกว่า 60 คนเพื่อรองรับลูกค้าจำนวนมากที่คาดว่าจะเดินทางเข้ามาร่วมงานพระราชทานปริญญาบัตรและช่วงวันหยุดยาวเสาร์อาทิตย์แต่สถานการณ์น้ำท่วมทำให้ต้องสูญเสียรายได้ในส่วนนี้ครับ
มันก็ต้องต่ำใจเลยเพราะเหตุการณ์อุทกภัยวันนี้ก็ไม่คาดคิด กับผมบอกตั้งกล้องมาก็จริงแต่ว่ากันน้ำลุกมากระทันนั้นก็ต้องหยุดไว้ก่อนปิดร้านไว้ก่อน ครับยังไม่รู้ว่าเปิดวันไหนเพราะน้ำให้ระบายก่อน ครับผม
ลูก พนักงานเราเยอะไหมครับเห็นว่าหลายสิบคน
พนักงานก็60กว่าคนครับ พนักงานของครัวในหนัง60กว่าคนครับ พวกเตรียมพร้อมพนักงานครับผม
ภาวะฝนตกหนักทำให้มวลน้ำจากพื้นที่เทือกเขาได้ไหลเข้าท่วมย่านเศรษฐกิจชั้นในของเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชตั้งแต่กลางดึกคืนที่ผ่านมาพื้นที่โดยรอบตลาดสดเทศบาลนครนครศรีธรรมราชรวมถึงชุมชนตลอดแนวถนนพัฒนาการคูขวางเป็นพื้นที่ซึ่งเผชิญภาวะน้ำท่วมสูงบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต้องนำสินค้ามาวางจำหน่ายท่ามกลางภาวะน้ำท่วมส่วนผู้ประสบภัยก็ได้ออกมาซื้อหาอาหารโดยเฉพาะข้าวสารอาหารแห้งกักตุนไว้ในปริมาณที่ค่อนข้างมากเนื่องจากไม่มั่นใจว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงในช่วงไหนเพราะเพิ่งเข้าสู่ฤดูฝนของภาคใต้และพื้นที่เทือกเขายังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง บริเวณนี้ก็คือถนนพัฒนาการคูขวางในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งยังคงถูกน้ำท่วมในหลายจุดโดยเฉพาะชุมชนในเขตถนนพัฒนาการคูขวางนะครับที่อยู่ติดกับถนนเส้นนี้ก็ถูกน้ำท่วมได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมในภาพรวมของจังหวัด พื้นที่เชิงเขาระดับน้ำอาจจะลดลงแต่มวลน้ำก็คงยังไหลเข้าสู่พื้นที่ต่ำอย่างตัวอำเภอเมืองรวมถึงพื้นที่ลุ่มต่ำของอำเภอเชียรใหญ่อำเภอปากพนังส่วนการระบายน้ำลงสู่ทะเลอาจจะยังทำได้ไม่ดีนักเนื่องจากในขณะนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงยังพัดพาทำให้การหนุนเสริมของน้ำทะเลก็คือมีน้ำทะเลหนุนสูงอยู่อย่างต่อเนื่องทำให้สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครศรีธรรมราชยังไม่คลี่คลายในหลายจุดครับคุณจิราชาตาครับ